สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกับผมนะครับ เก่งพรพ่อโสธรนะครับ กันเช่นเคยนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ มาชมนะครับ มาส่องพระ กันเช่นเคยครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมา พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชม พระกรุวัดกระชายด้วยกันนะครับ เนาะ เป็นพิมพ์นะครับ เขาเรียกว่าพระเจ้าสิบชาตินะครับ แต่องค์นี้นะครับ ตัดเดี่ยวนะครับ ตัดเดี่ยวนะครับ พระเจ้าสิบชาตินะครับ ก็คือนะครับ จะเป็นแผงนะครับ เหมือนเป็นพระแผงนะครับ ใหญ่ๆนะครับเนาะสิบชาตินะครับ แต่องค์นี้ตัดนะครับ เพื่อสะดวกในการ ใช้นะครับ เขานิยมตัดเดี่ยวกันนะครับ ตัดแล้วก็มาใช้กันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่ๆเดี๋ยวเราค่อยมาลงกล้องส่องกันนะครับ นี่ครับ เนื้อหาแห้งๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แห้งๆดูเก่าดีนะครับ นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ก็ได้พระมานะครับเนาะที่ เราจะดูกันนะครับ เราก็ต้องดูประวัติการสร้างนะครับ ว่าปีไหนยุคไหนนะครับ เนื้อหาถึงยุคไหมอะไรไหมนะครับ พิมพ์อะไรนะครับเนาะ องค์นี้นะครับ เป็น พระยุคของนะครับ สมเด็จพระเอกาทศรสนะครับ ท่านเป็นผู้สร้างนะครับ พระเอกาทศรสก็คือที่เรารู้ๆกันก็คือท่านเป็นน้องชายของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ก็ เอาฟังประวัติคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนจะลงกล้องนะครับ อันนี้นะครับ เป็นพระแผงตัดนะครับเนาะพิมพ์ พระสิบชาตินะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ กุวัดกระชายนะครับ ผม ก็คืออย่างที่ทราบกันนะครับ ประสบการณ์กูนี้เยอะครับ เหนียวครับ เหนียวด้วยเฮี้ยนด้วยนะครับ แรงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมา เล่าอีกทีนะครับเนาะเหนียวยังไงเฮี้ยนยังไงแรงยังไงนะครับ ตามที่เคยได้ยินมานะครับ เอาประวัตินะครับ ตามตำนานนะครับ เล่าสืบตอบกันมานะครับ ว่าสมเด็จพระเอกาทศรสนะครับ ท่านได้สร้างวัดประจำพระองค์นะครับ วัดหนึ่งนะครับ อยู่ใต้วัดวรเชษฐ์นอกนะครับ ก็คือนะครับ วัดแห่งนี้นะครับ แต่เดิมนะครับ ชื่อว่าวัดเจ้าชายธรรมราชานะครับเนาะเรียกสั้นๆว่าวัดเจ้าชายครับ และ เพี้ยนเสียงนะครับ จากวัดเจ้าชายนะครับ มาเป็นวัดกระชายนะครับ วัดกระชายนะครับ ก็คือ ก็มีคนเข้ามาขุดกู่นะครับเป็นพระนะครับเจอพระนะครับพิมพ์ดินเผานะครับ ลักษณะพิมพ์เป็นพระพุทธรูปปางสมาธินะครับและปางมารวิชัยนะครับ ก็คือพระพิมพ์วัดกระชายนี้นะครับชาวบ้านแถบนั้นมีความเคารพนับถือนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มากครับ และมักจะเรียกพระพิมพ์ลักษณะนี้ว่าพระเจ้าสิบชาตินะครับ ซึ่งหมายถึงนะครับชาติทั้ง10ของพระพุทธเจ้านะครับ สมเด็จพระเอกาทศรสนะครับท่านมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากนะครับท่านได้สร้างพระและสร้างวัดไว้มากมายนะครับ จึงไม่น่าแปลกใจนะครับที่แต่ละวัดจะมีพระดีบรรจุไว้ในเจดีย์นะครับแทบทุกวัดนะครับ ผม เอานี้นะกันนะครับก็คือมาเรื่องความเหนียวนะครับ ก็คือตอนแตกกุออกมานะครับเคยมีคนนำไปทดลองยิงนะครับ พระกรุวัดกระชายนะครับโดยเอาไว้วางไว้ที่โคนต้นกล้วยนะครับแล้วเหนี่ยวไกปืนยิงในระยะใกล้ๆนะครับ ผลปรากฏออกมาว่าลูกกระสุนนะครับยิงไม่โดนครับพระกรุวัดกระชายแม้แต่นัดเดียวนะครับ ทำให้เป็นฮือฮากันอย่างมากนะครับเป็นข่าวดังนะครับ และได้บอกต่อๆกันไป เลยไปถึงค่ายทหารแห่งหนึ่งนะครับในเมืองลพบุรีนะครับ ทหารจึงพา กันเดินทางมาขอแบ่งบูชากันไปเป็นจำนวนพอสมควรนะครับ และได้ยิงกันทดสอบกันตรงนั้นเลยครับผลปรากฏออกมาว่านะครับไม่โดนองค์พระเหมือนเดิมนะครับ แม้จะนั่งยองๆเข้ามาใกล้นะครับ แค่คืบเดียวนะครับลูกกระสุนก็ยังยิงไม่โดนนะครับผม อันนี้คือลองยิงนะครับ แล้วก็ประสบการณ์จริงนะครับ ประสบการณ์จริงแบบเหนียวหนึบนะครับผมที่เล่าต่อๆกันมานะครับก็คือนักเรียนช่างนะครับเทคนิคนะครับอยุธยานะครับถูกคู่อรินะครับจ่อยิงซึ่งหน้านะครับ ไม่เกิน1 วานะครับ3 นัด ซ้อนนะครับปรากฏว่านะครับ ไม่ดังสักนัดนะครับผมมีแต่เสียงสับไกปืนนะครับดังแชะแชะแชะนะครับ3 นัดนะครับ คนถูกยิงนี่ถึงยืนตะลึงนะครับ ตาค้างนะครับ แต่พอได้สติก็วิ่งนะครับ วิ่งแบบเพิ่งวิ่งหนีนะครับผมแล้วก็ พอวิ่งหนีเสร็จนะครับ ก็ ปืนก็ไล่ยิงอีกนะครับปังๆมาอีก 3-4 นัดนะครับแต่ไม่โดนครับ ผู้เล่าก็คือนะครับนักเรียนเทคนิคนะครับผู้นั้นนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับที่โดนไล่ยิงนะครับผม นี่นะครับ อันนี้คือความเหนียวนะครับ แล้วก็ความเฮี้ยนนะครับที่พระกู่นี้ความ มันไม่เกี่ยวกับพระกู่หรอกครับเป็นสถานที่นะครับ ก็คือวัดกระชายนะครับหรือวัดกระซ้ายนะครับที่ ความเฮี้ยนก็คือเพื่อนๆพี่ๆอาจจะเคยได้ยินนะครับที่ว่านะครับมีคนชอบไปผูกคอตายนะครับในวัดนะครับ ในป่าหลังวัดนะครับเนาะ วัดนี้นะครับ เขาเคยจัดอันดับไว้นะครับ ในเอเชียเรานะครับเนาะอย่าว่าแต่ประเทศไทยเลยครับในเอเชียนะครับเป็นวัดที่เฮี้ยนนะครับเป็นอันดับ8นะครับ ของเอเชียเรานะครับ ที่เรื่องว่าลึกลับที่ว่าคนชอบไปผูกคอตายนะครับเนาะ วัดนี้นะครับ คือความแรงความอาถรรพ์ของวัดนี้นะครับความเฮี้ยนนะครับผม อันดับ8ของเอเชียนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ใครเป็นคนจัดอันดับไว้นะครับ แล้วก็นะครับความแรงก็คือ เคยลงหนังสือพิมพ์นะครับเนาะมีคน ไปขุดกุครับ แล้วเหมือนเคยเจอปูโสมนะครับ เฝ้าทรัพย์นะครับ เหมือนแบบมาทำเป็นแบบว่าให้น้ำท่วมนะครับ ก็มีคนร้องโอดโอยนะครับก็แบบ คือเขาเห็นมันเหมือนแบบน้ำมานะครับแล้วเขาก็ว่ายหนีน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคนที่เห็นเขาพวกเขาเหล่านั้นคือมันไม่มีน้ำครับ แต่เขาแทกอยู่กับ พวกหินพวก ก้อนอิฐนะครับเนาะเป็นเลือดเป็นอะไรเต็มไปหมดนะครับ ก็คือแบบหลอนเขานะครับอันนี้คือ ความแรงนะครับของสถานที่นะครับผม โอเคครับเพื่อนๆพี่ๆก็ประสบการณ์นะครับ คร่าวๆแล้วนะครับ ความเหนียวนะครับความเฮี้ยนนะครับแล้วก็ความแรงของกุนะครับ นี่ครับ ก็คือ การสร้างก็ดีนะครับเนาะพระสมเด็จพระเอกาทศรสนะครับสร้างเพื่อ สืบสานพระพุทธศาสนานะครับเป็นวัดที่ท่านสร้างขึ้นมานะครับ มาครับเพื่อนๆพี่เรามาลงกล้องส่องกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่ นี่นะครับ คราบดินคราบอะไรนะครับในกุนะครับนี่ครับ นี่ครับ ความแห้งความอะไรนะครับ เพื่อนๆพี่สังเกตตรงนะครับ ตรงพื้นผิวนะครับเนาะ พื้นผิวครับเป็นพวกลาดินนะครับนี่ครับ เขาพูดออกมาจากในเนื้อนะครับนี่ครับอันนี้คือดินเก่านะครับ ดินเก่าถึงยุคนะครับต้องมีลาครับเนาะ ความเก่าความอะไรนะครับ ต้องมีนะครับ คราบไข่ความเก่านะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ชั้นดินนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับนี่ครับ ดำๆนะครับเนาะดำๆแดงๆก็ดินนะครับ แล้วก็จะมีนะครับเนี่ย ดำๆนะครับ ลาดินครับ ผุดออกมาจากในเนื้อข้างในนะครับนี่ครับ นี่ครับ เพื่อนๆพี่ๆ นี่ครับ อันนี้ก็รอยตัดนะครับเพราะเขาเป็น เขาตัดใช้นะครับอย่างที่บอกนะครับเนี่ย เป็นพิมพ์พระแผง เขาเป็นพระเจ้าสิบชาตินะครับแต่คน ตัดแบ่งกันนะครับเนาะเพื่อที่สะดวกในการเลี่ยมใช้นะครับ พระกรุนี้นิยมตัดเดี่ยวครับ ตัดเดี่ยวใช้กันนะครับ ครับ นี่เพื่อนพี่ดูเนื้อในนะครับ นี่ครับ แห้งก่อนหมดแล้วนะครับนี่ครับ เหมือนข้างในนี้เหมือน ที่สังเกตนะครับก็คือ เหมือนหน้าหลังนะครับเนาะหน้าหลังเขาอาจจะแบบ โดนไฟนะครับเนาะเป็นเนื้อดินเผาครับโดนไฟ ก็เลยออกแดงๆแต่ข้างในนี้เหมือนพระเขาหนานะครับ นี่ครับ ก็เลยเป็นออกขาวๆเทาๆนะครับนวลๆนี่ครับ หน้าหลังเหมือนเขาโดนความร้อนนะครับ ทำให้พระแบบ เซ็ตตัวนะครับนี่ครับ นี่ครับคลาสสิกดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ ความเก่าแล้วก็นะครับขนาดตั้งนานนะครับเพื่อนๆพี่ดู สำคัญนะครับ เนี่ย ความคมของพิมพ์นะครับดูแขนนะครับดูเข่านะครับ นี่ครับขา นะครับ ซุ้มนะครับ ยังมีขนาดเก่าและยังมีความคมนะครับ ความคมชัดนะครับผม นี่ครับ ดูขานะครับซ้อนกันเลยนะครับ นี่ครับขานี่ซ้อนเป็นเส้นเลยนะครับ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่รับชมและก็ติดตามกันมานะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับช่องเก่งพรพ่อโสธร ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ